อามาสื้อต่อกันเก็บกูเขานั่นปีเนะเาะตอนเช้าวันที่หาพจิกสงครเนาะอันนี้มันจูหนึ่งเทียมไปสอบคนเขาเนะคือรถไทยหน้าเดินตามหรือว่ารถตอกๆอีกพักส่วนหนึ่งก็ยังซื้อต่อหุบและก็มัดก้องไวเ้เาวานาะนอ่บรรยากาศตอนเช้าวนเนาะคนขึ้นก้องไว้ คนเฮหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะคนหลายก็ประมาณหลายกว่าคนเนาะแต่ว่าฮับที่สอบมัดธงสภาพเส้นทางคนเข่ากับสิประมาณนี้เนาะเพราะว่าหน้าเพิ่นกับเป็นบุ่งเนาะแล้วก็เห็ดให้มีต้มลายเนาะนำถือว่ายังบูแหงาันใด ับความยุ่งยากหลายเติมในการคนเขาเนาะทั้งหนุ่ทั้งเล็งนี่งานนะ่ะนะฮับี่ชอบรถไทยกับกับสุพยินประมาณ4ี5าาคนเนาะไปนั่นรถไทย4ี5าาคนเพื่อยังกับเพื่อคน,นขึ้นแล้วก็ยหนุ่รถเนาะเพราะว่ารถ จะฆ่าตลอดเ,เปิดติดหมดเลยดิ้นลังจนบุบปิน่นดิ้นจนบุบมุน